ใสสวยว่ะนะใสสวยกว่าของหนูอีก
เฮ้ย
เนี่ย แน่นอนเลย หนูถ่ายคลิปแล้ว
เออพี่นาต้องทำขายล่ะ
เออมาทำขายหนูก็เคยทำขาย
แต่ง แต่ง
ดูชมบรรยากาศนะเพื่อนๆที่วัดขนุนนะจ๊ะ ชมบรรยากาศนะ ชมบรรยากาศเด้อ มาลอยกระทงแล้วนะคะ มาลุม ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ ดูเด็กๆดิเด็กๆเด็กๆเด็กๆ อันนี้ของใครนะเนี่ย
ก็นั่นแน่
อันนี้ของใครเนี่ย
เอา ของ ใครอะ หลานยายโจยหลานยายโจย
เหรอหลานยายโจยเหรอ หนูกลัวเลยลูกเหรอขึ้นดิ ขึ้นม้าลายเร็วๆนี่ม้าลายเนี่ย พากันมาแล้ว ที่วัดนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวดูแม่น้ำนะเดี๋ยวพาดูแม่น้ำเพื่อนๆเพื่อนๆพาดูแม่น้ำนะ เนี่ยคลองไหลไปถึงจันทบุรีเลยเนี่ยคลองเนี่ย ญาติพี่น้องแฟน นั่งกันเพียบเลย ดอกไม้สวยนะเพื่อนๆนะไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ